สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นักการเมืองไม่ว่าจะโดดเด่นแค่ไหนเป็นได้เพียงผู้เล่นเป็นได้เพียงตัวละคร ประชาชนก็เช่นเดียวกัน เป็นเพียงแค่ตัวละครเพื่อประกอบฉาก ให้ได้ใช้คำว่าเป็นการเมืองในระบอบประชาธิปไตย แต่แท้ที่จริงแล้วแต่ความจริงแล้วการเมืองของประเทศนี้ถูกควบคุม การเมืองแบบไทยๆคือการเมืองที่ถูกวางระบบวางระเบียบแบบแผนและทิศทางที่จะให้การเมืองเดินถูกวางเอาไว้เรียบร้อยโดยกลุ่มบุคคลผู้มีอำนาจทางการเมืองและหวงแหนในอำนาจนั้น นักการเมืองไม่ว่าจะโดดเด่นแค่ไหนเป็นได้เพียงผู้เล่นเป็นได้เพียงตัวละคร ประชาชนก็เช่นเดียวกัน เป็นเพียงแค่ตัวละครเพื่อประกอบฉาก ให้ได้ใช้คำว่าเป็นการเมืองในระบอบประชาธิปไตย แต่แท้ที่จริงแล้วแต่ความจริงแล้วการเมืองของประเทศนี้ถูกควบคุมไว้โดยบุคคลบางกลุ่ม บุคคลที่ไม่ยอมสูญเสียอำนาจให้แก่บุคคลอื่น คุณจะเป็นนักการเมืองที่เก่งขนาดไหนคุณจะเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงมากเพียงใดหากไม่ทำตามกฎตามกติกา หรือมีแนวโน้มที่จะเดินออกนอกลู่นอกทางที่เขาได้วางเอาไว้คุณจะถูกกำจัดในทันที ด้วยสารพัดวิธี หรือหากแม้นว่ามีกลุ่มบุคคลผู้ที่กำลังจะฝ่าฝืนกำลังจะเปลี่ยนกฎ เขาก็จะส่งกลุ่มบุคคลที่มีกำลังออกมาปราบปรามแล้วตบให้เข้าไปในแถวโดยคณะบุคคลนั้นที่เขาส่งมาก็จะมีชื่อว่าคณะปฏิวัติ โดยได้มอบอำนาจและความถูกต้องทุกอย่าง แม้จะขัดหลักกับคำว่าประชาธิปไตย แต่มันก็มีทางอภัยให้เสมอ นี่คือการเมืองแบบไทยๆที่ทุกคนต้องยอมรับและใครก็ตามที่อยากจะเล่นการเมืองต้องยอมรับในกติกาหากคุณยังมีความหวังยังมีเจตจำนงที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานหรือชีวิตในทางประชาธิปไตย ชีวิตในทางการเมืองแบบไทยๆ หากแม้นคุณขัดแม้แต่เพียงนิดเดียวนั่นหมายความว่าชีวิตทางการเมืองของท่านจะได้จบลง ประชาชนตาดำๆเป็นเพียงผู้เล่นตัวเล็กๆที่รวมกันประกอบเข้าเพื่อให้ระบบสมบูรณ์ตามเจตจำนงของผู้วางแบบแผน เราได้แต่รอความหวังว่าในวันหนึ่งจะมีใครสักคนจะมีกลุ่มคนสักกลุ่มหนึ่งที่จะกล้าหาญพอที่จะทวงความยุติธรรมกลับมาให้ประชาชน ทวงความถูกต้องกลับมาให้ผู้คนอันเป็นส่วนใหญ่อันเป็นเจ้าของที่แท้จริงของประเทศ การเมืองการประชาธิปไตยต้องเป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อ ประชาชนอย่างแท้จริง